สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นแนวคิดจากนโปเลียนฮิลค่ะเอ่อเกี่ยวกับการดึงดูดความสำเร็จความมั่งคั่ง ซึ่งมองจากมุมพลังความคิดข้างในตัวเราเอง เป้าหมายวันนี้ก็คือจะลองมาสกัดแก่นคิดหลักๆ ดูค่ะ ว่าแนวคิดนี้เขาเสนอวิธีสร้างความสำเร็จไว้อย่างไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่าหลักการสำคัญสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเอ่อพลังของความเชื่อ การตัดสินใจ การลงมือทำ แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือการปรับเปลี่ยนข้างในตัวเรา
ค่ะ เริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ที่ว่าส่งพลังมาก ก็คือพลังความคิดและความเชื่อเนี่ยค่ะ เนื้อหาเขาบอกว่าเราเกิดมารวยในศักยภาพ อืม ไม่ใช่เกิดมาเพื่อขาดแคลน ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่การเชื่อแบบนั้นจริง ๆ เนี่ย มันเปลี่ยนอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห เปลี่ยนเยอะเลยครับ คือพอเราเชื่อจริง ๆ ว่าเราคู่ควรเราทำได้ ความเชื่อนี้มันจะส่งผลต่อการกระทำเราโดยไม่รู้ตัวเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์หรือโชคช่วยนะ แต่มันคือการปรับเอ่อปรับคลื่นข้างในเราให้ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้
อ๋อ เหมือนจูนคลื่นความคิดใหม่
ประมาณนั้นเลยครับ
ซึ่งพอมันเชื่อแล้วเนี่ย ก็จะนำไปสู่เรื่องถัดไปคือการตัดสินใจที่แน่วแน่
อืม
อันนี้เนื้อหาเขาเน้นมากว่าต้องเป็นการตัดสินใจแบบเด็ดขาดไปเลย ไม่ใช่แค่หวังลมๆแรงๆ
ใช่ครับ คือการตัดสินใจแบบนี้มันทรงพลังมาก เพราะมันเหมือนเราประกาศกับตัวเองเลยว่า จะไม่เอาชีวิตแบบเดิมๆอีกแล้ว มันจะปัดเป่าความลังเลความกลัวหรือความคิดเห็นคนอื่นออกไปเลย คือไม่มีแผนสำรองแล้ว เพราะเชื่อมั่นในแผนแรกสุดๆ ความสงสัยเนี่ยแหละครับ ตัวดีเลย เป็นเหมือนขโมยเงียบที่มาขโมยพลังเราไป
โห ฟังดูฮึกเหิมเหมือนกันนะคะ พอตัดสินใจปุ๊บ ก็ต้องลุยเลยใช่ไหมคะ ส่วนนี้ก็น่าสนใจค่ะที่บอกว่าการลงมือทำโดยปราศจากความกลัวคือประตูสู่ความร่ำรวย แต่เอ่อความกลัวมันก็มีกันทุกคนนะคะ จะทำยังไงดี
ประเด็นคือ ลงมือทำทั้งทั้งที่กลัวนี่แหละครับ ไม่ต้องรอให้หายกลัว ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเป๊ะ การลงมือทำทันทีเนี่ยมันสร้างแรงส่งมหาศาลเลยนะ
อืม
คนที่กล้าทำแม้จะกลัวเนี่ย จะได้บทเรียนได้ประสบการณ์ที่คนเอาแต่ลังเลไม่มีวันได้สัมผัสหรอกครับ ความกลัวจริง ๆ มันก็แค่ภาพที่เราสร้างขึ้นมาเอง การลงมือทำต่างหากที่แยกคนที่สำเร็จออกจากคนที่ได้แต่ฝันกลางวัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือทำไปเลย แม้จะยังกลัวๆอยู่
ใช่ครับ
ทีนี้มีอีกแนวคิดที่แบบว่าลึกซึ้งไปอีก คือไม่ใช่แค่ การอยากได้หรือวิ่งไล่ตามความสำเร็จ แต่เป็นการกลายเป็นคนที่ความมั่งคั่งถูกดึงดูดเข้ามาหาเอง อันนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ากลายเป็นมันคือยังไง
มันคือการเปลี่ยนที่ตัวตนข้างในเราเลยครับ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้ คือโลกภายนอกเนี่ยมันเหมือนกระจกสะท้อนข้างในเรา ถ้าเราอยากรวย แต่ข้างในยังรู้สึกขาด รู้สึกไม่คู่ควร มันก็ยากที่ความรวยจะเข้ามาหา
อื ม
การกลายเป็นก็คือการปรับทั้งความคิดคำพูด การกระทำความรู้สึก ให้มันสั่นสะเทือนในคลื่นเดียวกับความอุดมสมบูรณ์ เหมือนที่เขาว่าเราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
หูฟังดูเหมือนต้องทำงานกับตัวเองเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันก็ต้องใช้ความอดทนน่าดูเลย ก็นำมาสู่เรื่องความทรหดอดทนพอดีเลยค่ะ ที่เนื้อหาบอกว่าความท้าทายไม่ใช่เป็นปัญหา แต่เป็นบททดสอบ
ใช่เลยครับ ความอดทนหรือ resilience เนี่ยสำคัญสุดๆ เขาถึงกับบอกว่าเป็นสกุลเงินของความสำเร็จเลยนะ มีค่ากว่าพรสวรรค์อีก
จริงเหรอคะ
จริงครับ เพราะทางสู่ความสำเร็จมันไม่มีทางเรียบหรอกครับ คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ เจออะไรก็มองเป็นบทเรียน เป็นข้อมูลให้ปรับปรุง แล้วก็ไปต่อไม่หยุด
ค่ะ และสุดท้ายเหมือนเป็นพลังหล่อเลี้ยงทั้งหมดนี้เลย ก็คือพลังของความกตัญญู เนื้อหาบอกว่ามันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ทำไมแค่ความรู้สึกขอบคุณมันถึงมีพลังขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะว่าเอ่อความกตัญญูมันช่วยเปลี่ยนโฟกัสเราครับ จากสิ่งที่ไม่มีมาเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม พอเรารู้สึกขอบคุณจริง ๆ เนี่ย จิตใจเรามันจะอยู่ในคลื่นบวก ซึ่งเป็นคลื่นเดียวกับความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละ
อ๋อ
พอเราขอบคุณสิ่งที่มี หรือขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเป้าหมายที่ยังไม่มาถึงเนี่ย มันเหมือนเราเปิดประตูรอรับสิ่งดีๆ ให้เข้ามาเลยครับ
ฟังดูดีจังเลยค่ะ สรุปแล้วแก่นสำคัญจากเนื้อหาของนโปเลียนฮิลชุดนี้ก็คือความสำเร็จ ความมั่งคั่ง มันเริ่มจากข้างในตัวเราจริง ๆ ทั้งพลังความคิด ความเชื่อ การตัดสินใจเด็ดเดี่ยว การลงมือทำอย่างกล้าหาญ การปรับตัวเองให้เป็นคนที่คู่ควร การไม่ยอมแพ้แล้วก็การฝึกขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบตัว
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย และคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากฝากให้ไปลองคิดต่อกันก็คือ ถ้าโลกภายนอกมันสะท้อนโลกภายในเราจริง ๆ เนี่ย การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ในความคิด ในทัศนคติ หรือการกระทำของเราแค่วันนี้ มันจะเริ่มสร้างภาพสะท้อนแบบไหนในกระจกบานนั้น ให้กับตัวเราในอนาคตได้บ้าง อืม น่าคิดนะครับ